สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะในคลิปสั้นของช่องเนาะมาดูกันนะคะว่าวันนี้ เพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาเนี่ยไพ่อยากสื่ออะไรบ้างเนาะ เป็นพลังงานของคนที่มีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากนะคะ หลับไม่ลง เป็นเรื่องราวต่างๆมากมายเข้ามานะคะ อาจจะเป็นมันจะเกิดมาจาก พลังงานบางอย่างอะที่เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นอิสระกับเรื่องบางเรื่อง หรือมันมีบางอย่างที่มันไม่ได้อย่างใจ มันไม่ถูกใจอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนก็หรือไม่ก็กลับไปนึกถึง ความทรงจำเก่าๆในอดีตนะคะ แต่ขอให้รู้ไว้นะคะ หน้าไพ่มาบอกในวันนี้ก็คือไอ้สิ่งที่เพื่อนๆคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับหลับไม่ลงค่ะมันเป็นพลังงานที่มา กระแทกมาจากความสับสนวุ่นวายหรือสิ่งที่เรายังดับไม่ได้ในบางสภาวะ บางอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของความ ชอบไม่ชอบความรู้สึกได้เปรียบเสียเปรียบเนาะอยากจะเป็นอิสระเสรีค่ะ แต่เพื่อนๆจะได้เป็นสิ่งนั้นเนาะให้ทำพลังงานตัวเองค่ะ กลับมา อยู่กับพลังงานตัวเอง รู้จัก ปกป้องพลังงานตัวเองนะคะ กลับมาอยู่กับตนเองให้มากๆนะเดี๋ยวจะมีครุค่ะ หรือผู้ใหญ่ใจดีเนาะเข้ามาช่วยค่ะ หรือในสิ่งที่เราเกิดปัญหาติดขัดในตอนนี้คิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เข้ามาให้ความช่วยเหลือ นะคะทำพลังงานของเรา ให้ดีแค่นั้นละค่ะ อยู่กับตนเองให้มากขึ้นนะ และสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเรารู้สึกว่ามัน ไปต่อไม่ได้มันไม่ผ่านใน step อะไรบางอย่างอะค่ะ แล้วหวนนึกถึงอดีตความทรงจำในอดีตเก่าๆนะคะ ก็ให้ดับตรงนั้นไปอะกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ อนาคตจะได้รับชัยชนะแน่นอนค่ะในเรื่องของเรื่องการงานเรื่อง อะไรบางอย่างนะที่เราทำอยู่ตอนนี้ค่ะ จะได้รับชัยชนะ และเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ กลับมาอยู่กับตนเอง ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากเรื่องราวที่เราคิดเยอะคิดมากกังวลนะคะ เดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามา ให้การช่วยเหลือนะคะ นั่นเองนะผู้ใหญ่ใจดีหรือ มันจะเกิดจากพลังงานของเราเนี่ยแหละค่ะข้างในเพราะข้างในเราถึงพร้อมเรารักษา balance สมดุลพลังงานของตัวเองได้อะกลับมาเป็นราชินีถือถ้วยเนาะก็จะมี king ถือถ้วยเข้ามา ให้ความช่วยเหลือนะคะ อาจจะมาทั้งผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองพลังงานเลยก็ได้นะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือบางท่านคิดเยอะคิดมากกลัวจะไม่ได้เกิดสิ่งนี้ขึ้นแต่มันจะเกิดขึ้นนะคะ วันนี้ที่รอคอยอาจจะเป็นความสัมพันธ์พิเศษที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น แต่มันจะเกิดขึ้นค่ะ อยู่ที่เราเลยนะคะ จบที่เราเบาที่สุดทำพลังงานให้ถึงพร้อมแค่นั้นแหละค่ะ ชัยชนะหรือสิ่งที่เรารออยู่จะเกิดขึ้นแน่นอนขอให้ดับไปความลังเลสงสัย ความชอบไม่ชอบ ความได้เปรียบเสียเปรียบ ความอยากเอาชนะกับอะไรบางเรื่องค่ะ แล้วมันจะเคลียร์ทุกสิ่งอย่างไปได้ อย่างรวดเร็วและง่ายดายแล้วเราก็อันดับแรกเป็นอิสระจากอะไรคะความคิดเยอะคิดมากพันธนาการที่มาพันอยู่ในสมองอยู่ในจิตใจอะ เคลียร์ไปให้ได้ค่ะ แล้วคุณจะได้สมดังหวังดังปรารถนาในทุกสิ่งที่ต้องการเนาะวันนี้ต้องขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ